ห้องระเบิดว่ากูหิวแล้ว
เตรียมเสียงหัวเราะไว้ให้พร้อม เพราะพวกเขาไล่ล่ากันไปทุกที่ ความวุ่นวายเหล่านี้จะพาให้
อืม เก็บไว้ก่อน รับประกันเก็บด้วย
เก็บไว้ใส่ไปใน
อืมไปรับประกันปีหนึ่งมั้ง
เดี๋ยวไปพี่
สิบสามปีจำ
พูดในวงในของคนที่คุณอนุทินรู้จักมักดีอย่าง
เห็ดสดที่เพิ่งเก็บมาสดๆ เอามาย่างบนเตาถ่าน
ของการคิดก่อนพูด คิดก่อนโพสต์ แล้วก็ต้องใจเขาใจเรา